ท้ายรถน่ารักจังเลย ท้ายรถน่ารักจังเลย โอ้โห ท้ายรถน่ารักมากเลย เฮ้ยยังไงลูกขนฟู ตาสวยจังเลยลูก โอ้ยน่ารักจังเลย ยังไงลูก โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ที่บ้านมีห้าตัวแล้ว น่ารักทั้งนั้นเลยบางแก้วด้วย ตัวหน้าก็น่ารักขนฟูฟูโอ้ยว่าไงลูก อ๋อ โอ้ยอยากเล่นกับมันว่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ไอตัวขาวอ่ะขนฟูฟู เยอะน่ารักขนฟูน่ากอด หน้าขยุมขน <laughs>